เศษซากที่รอสเวลล์ ในฤดูร้อนของปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด มีการพบเห็น ยู เอฟ โอ ในสหรัฐอเมริกา ช่วงวันสุดท้ายของเดือนมิถุนายน นักบินนามว่าเคนเนธ อาร์โนลด์พบกับวัตถุปริศนาทรงกลมที่ต่อมาเรียกกันว่าจานบิน อย่างไรก็ตามหลังจากเหตุการณ์นั้น ก็ตามมาด้วยเหตุการณ์การตกของวัตถุปริศนาที่รอสเวลล์ ซึ่งกลายเป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตนอกโลกที่มีชื่อเสียงที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยในเช้าของวันที่ สาม กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด เจ้าของฟาร์มนามว่าแม็กเบลโซ เป็นหนึ่งในพยานคนแรกที่พบกับเศษโลหะประหลาดณบริเวณใกล้เคียงกับฟาร์มปศุสัตว์ในโคโลนา นิวเม็กซิโก แต่ถึงเช่นนั้นวัตถุที่ตกลงมา มันได้จมลงสู่พื้นดินหลายร้อยฟุต เบลโซได้บรรยายถึงสิ่งที่พบ ว่าวัตถุดังกล่าวมีบางส่วนที่เป็นแถบกระดาษ และเศษชิ้นส่วนที่กระจัดกระจาย ซึ่งห่อหุ้มด้วยฟอยล์ที่แวววาว อีกทั้งยังมีส่วนประกอบที่เป็นไม้น้ำหนักเบา และพลาสติกที่มีสัญลักษณ์แปลกๆ เจ้าของฟาร์มสังเกตว่าเศษซากดังกล่าว มีลักษณะคล้ายกับว่าวที่พังเสียหาย นายอำเภอท้องถิ่นได้เรียกกองทัพอากาศสหรัฐในทันที และในไม่ช้าทหารก็มายังพื้นที่อย่างรวดเร็ว เพื่อป้องกันไม่ให้มีผู้พบเห็นไปมากกว่านี้ หน่วยปฏิบัติการ ห้าศูนย์เก้า ของกองทัพอากาศสหรัฐได้ปิดผนึกพื้นที่ จนกระทั่งซากวัตถุปริศนาดังกล่าวถูกเก็บกวาดจนหมด และอีกไม่กี่วันต่อมา ก็ได้มีการแถลงข่าวจากฐานทัพอากาศรอสเวลล์ และยืนยันว่ามีการพบจานบินที่ฟาร์มปศุสัตว์ในรอสเวลล์ อย่างไรก็ตาม เพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่มีการแถลงการสู่สาธารณะ ก็ได้มีการเผยแพร่ข้อมูลอีกเป็นครั้งที่สองว่า หน่วยปฏิบัติการ ห้าศูนย์เก้า เข้าใจผิดว่าสิ่งที่พบนั้นเป็นจานบิน แต่แท้จริงแล้วมันคือบอลลูนตรวจสภาพอากาศธรรมดาเท่านั้น เกลน เดนิส ผู้จัดการศพในรอสเวลล์ ได้รับข่าวว่าทางสนามบินใกล้เคียง ต้องการโลงศพชนิดที่ปิดสนิทแน่น เกลนรู้สึกงุนงง เนื่องจากโลงศพประเภทนี้จะถูกใช้เพื่อรักษาเนื้อเยื่อของร่างกาย เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหาย ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่จะนำมาใช้กับนักบินที่เสียชีวิตปกติทั่วไปแน่นอน ข่าวลือได้เริ่มแพร่กระจายออกไปเกี่ยวกับเจตนาลับของทางรัฐบาล บางคนถึงกับเชื่อว่าซากที่ได้จากสถานที่เกิดเหตุนั้น ถูกส่งตรงไปยังแอเรีย 51 เพื่อทำการตรวจสอบอย่างละเอียดยิ่งขึ้น โดยใช้เศษซากที่เหลืออยู่นำมาทำการวิจัยเพื่อความก้าวหน้าทางมนุษยพันธุศาสตร์ และเทคโนโลยีทางการทหาร คำสารภาพก่อนตาย ในปี สองพันเจ็ด อดีตวิศวกรอวกาศจาก แอเรีย 51 บอยด์ บุชแมน ได้บันทึกวิดีโอคำสารภาพอันน่าทึ่งก่อนที่เขาจะเสียชีวิต ซึ่งเขาอ้างว่าได้เคยทำงานให้กับโครงการลับที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ต่างดาวและ ยู เอฟ โอ บุชแมนเป็นนักวิทยาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญอาวุโสของบริษัทด้านอากาศยานอวกาศล็อกฮีดมาติน ซึ่งทำให้เขาสามารถเข้าถึงนักวิจัยที่สำคัญของบริษัทได้ ในวิดีโอดังกล่าว บุชแมนได้อ้างว่าสถานที่แห่งนั้นมีพนักงานบางส่วนที่เป็นกลุ่มมนุษย์ต่างดาวที่มีอายุมากกว่า สองร้อย ปี ซึ่งเดินทางมายังโลกจากดาวบ้านเกิดของพวกเขา โดยสหรัฐเรียกพวกเขาว่าควินทัมเนีย มนุษย์ต่างดาวเหล่านั้นมีความสูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร มีนิ้วยาว เท้าเป็นพังผืด และมีโครงสร้างของร่างกายที่เป็นกระดูกอ่อน ตามความเห็นของบุชแมน พวกเขาฉลาดเกินกว่ามนุษย์โลก และมีความสามารถในการสื่อสารทางกระแสจิต จนถึงจุดหนึ่งในวิดีโอ บุชแมนได้แสดงภาพของมนุษย์ต่างดาวตัวจริงตามที่เขากล่าวอ้าง แต่อย่างไรก็ตาม หลังจากที่ภาพดังกล่าวถูกเผยแพร่ โลกออนไลน์ได้มีการตรวจสอบอย่างรวดเร็ว และพบว่าสิ่งมีชีวิตนอกโลกที่อยู่ในภาพนั้น ดูคล้ายกับตุ๊กตาเอเลี่ยนยอดนิยมที่วางขายทั่วไปในสหรัฐ อดีตวิศวกรของ แอเรีย 51 ผู้นี้ยังได้กล่าวในวิดีโออีกว่า หนึ่งในโครงการของเขาคือวิศวกรรมย้อนกลับ โดยการแกะรอยยานอวกาศของมนุษย์ต่างดาว บุชแมนกล่าวว่า ยานพาหนะดังกล่าวมีลักษณะเป็นจานที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า เมตร และมีเทคโนโลยีต้านแรงโน้มถ่วง เพื่อเป็นการยืนยันการค้นพบทั้งหมดของเขา บุชแมนกล่าวว่า คนของผมให้รูปภาพกับผมมาเป็นเวลา สิบสาม ปีแล้ว ตามที่เขากล่าวไว้ ข้อมูลทั้งหมดที่ได้รับนั้น มาจากบุคคลที่ทำงานโดยตรงกับ แอเรีย 51 ที่ทำงานร่วมกับมนุษย์ต่างดาว ในคลิปวิดีโอที่อัปโหลดลงบน YouTube จะเห็นบุชแมนนั่งอยู่บนเก้าอี้ โดยมีสิ่งที่คาดว่าเป็นภาพข้อมูลหลักฐานเกี่ยวกับ ยู เอฟ โอ วางอยู่บนโต๊ะข้างๆ และเมื่อเวลาผ่านไป นักวิทยาศาสตร์อาวุโสของล็อกฮีดผู้นี้ ก็เริ่มแสดงภาพพร้อมบรรยายบริบทเบื้องหลังของภาพเหล่านั้น หลังจากการอัปโหลดครั้งแรกในปี สองพันเจ็ด คำสารภาพของบุชแมนก็ถูกเผยแพร่ไปอย่างกว้างขวาง จนถึงจุดที่คำให้การของเขาได้รับการเผยแพร่โดยสื่อต่างๆอย่างต่อเนื่อง เช่น Daily Mail และ New York Daily News นอกจากนี้มันยังกลายเป็นหนึ่งในวิดีโอที่ได้รับความนิยมมากที่สุดของ YouTube ในปี สองพันสิบสี่ แม้หลายคนอ้างว่ารายละเอียดข้อมูลที่บุชแมนนำมาเผยแพร่นั้นเป็นเพียงการหลอกลวง แต่ดูเหมือนว่าอดีตนักวิทยาศาสตร์ผู้นี้เชื่อว่ามีมนุษย์ต่างดาวอยู่จริง จนกระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิต หลักฐานและการทดลองลับ แม้ว่าทางกองทัพอากาศสหรัฐจะปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่า ว่าสถานที่ทดลองลับของทางการทหารที่เรียกว่า แอเรีย 51 นั้นเป็นพื้นที่ที่ถูกใช้ในการปฏิบัติการจริง ซึ่งหลายคนกล่าวว่า มีการทดลองกับมนุษย์และมนุษย์ต่างดาวที่ยังคงดำเนินการอยู่ภายในบังเกอร์ที่อยู่ลึกลงไปใต้พื้นที่แห่งนี้ ข้อสันนิษฐานชี้ให้เห็นว่า นักวิทยาศาสตร์ได้สร้างสิ่งมีชีวิตลูกผสมระหว่างมนุษย์ต่างดาวและมนุษย์โลก จากการกล่าวอ้างว่าการสร้างสิ่งมีชีวิตลูกผสมเป็นไปได้ ต้องขอบคุณ ดี เอ็น เอ ของมนุษย์ต่างดาวที่ได้มาจากการตกของ ยู เอฟ โอ ที่รอสเวลล์ นิวเม็กซิโก แม้จะไม่มีหลักฐานการพิสูจน์ของการทดลองเหล่านี้ แต่คนวงในคาดว่า สิ่งมีชีวิตลูกผสมเหล่านี้ อาจอาศัยอยู่รวมกันเป็นชุมชนใหญ่ในใต้ดินที่ถูกแยกตัวออกมา และแม้ว่าข่าวลือจะเป็นเท็จก็ตาม แต่คนวงในอ้างว่าพวกเขาได้รับมอบหมายให้ซ่อนโปรแกรมการทดลองที่แท้จริง ที่อาจเกี่ยวข้องกับโครงการลับในสถานที่ปฏิบัติการลับของกองทัพสหรัฐดักเวย์ ระหว่างช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ สำนักงานบัญชีทั่วไปของสหรัฐอเมริกาเปิดเผยว่า มีการทดสอบแบคทีเรียและไวรัสหลายพันครั้ง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในโครงการอาวุธชีวภาพ จากการศึกษากล่าวว่า เป็นเวลาหลายทศวรรษที่ดักเวย์ถูกใช้เป็นสถานที่ทดสอบสารเคมี และสารชีวภาพต่างๆ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ไปจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า มีการทดสอบกลางแจ้งหลายพันครั้ง โดยใช้แบคทีเรียและไวรัสที่ก่อให้เกิดโรคในคน สัตว์ และพืช ครอบคลุมพื้นที่เป็นวงกว้างในเขตพื้นที่ดักเวย์ ซึ่งไม่ทราบได้ว่า จะมีผู้คนในบริเวณใกล้เคียงจำนวนเท่าใด ที่ต้องสัมผัสกับสารเคมีที่อาจเป็นอันตรายถึงชีวิต ซึ่งถูกใช้ทดลองกลางแจ้งในเขตพื้นที่ดักเวย์แห่งนี้ และเพื่อเป็นการเพิ่มข้อมูลให้ดูน่าสนใจยิ่งขึ้น เดฟ โรเซนเฟลด์ ผู้ก่อตั้งทีมล่า ยู เอฟ โอ แห่งยูทาห์ อ้างว่าอาจเป็นเพราะแขกผู้มาเยือนดาวของเรา ก็กำลังจับตาดูดักเวย์อยู่เหมือนกัน และเชื่อกันว่าดักเวย์เป็นดั่งแอเรีย 51 ใหม่ และคาดว่าน่าจะเป็นสถานที่สำหรับการปล่อยยานอวกาศแห่งใหม่เป็นแน่ อาการป่วยปริศนา มีข่าวลือมานานหลายทศวรรษที่กล่าวว่าทีมงานกว่า ยี่สิบ คนจากแอเรีย 51 เกิดความพิการหรือเสียชีวิต จากการเจ็บป่วยที่ไม่สามารถอธิบายได้ โดยเชื่อกันว่าสาเหตุนั้นเกี่ยวข้องกับการกำจัดขยะพิษที่เป็นความลับ อาการที่พบบ่อยที่สุดได้แก่ โรคหลอดเลือดสมอง โรคปอดบวม และอาการไอที่เกิดจากหลอดลมอักเสบ ซึ่งทำให้ร่างกายทรุดโทรมอย่างรุนแรง จนถึงขั้นอาจทำให้สูญเสียการมองเห็น แต่ถึงเช่นนั้น ทางรัฐบาลก็ยังคงยืนกรานอย่างหนักแน่นในการปฏิเสธความจริงเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ พนักงานรักษาความปลอดภัยวัยหนุ่มที่ทำงานใน แอเรีย 51 ได้รับการตรวจร่างกายโดยแพทย์ ซึ่งมีรายงานว่าปอดของเขานั้นดูเหมือนคนอายุ แปดสิบ ปีที่สูบบุหรี่ สี่สิบ มวนต่อวันมาตลอดชีวิต นอกจากนี้ยังมีเรื่องเล่าลึกลับที่รั่วไหลออกมา เกี่ยวกับการพัฒนาแบตเตอรี่เพชรพลังงานนิวเคลียร์หรือ เอ็น ดี บี ที่มีการเผาถังสารเคมีขนาด ห้าสิบห้า แกลลอน รวมทั้งสารเคลือบพรางตัว และพื้นที่ร่องลึกขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยเชื้อเพลิงดีเซล ซึ่งในปัจจุบันก็ยังไม่มีบันทึกของ เอ็น ดี บี และความพยายามในการดำเนินการที่ผิดกฎหมาย อีกทั้งยังถูกขัดขวางคำขอที่ต้องการให้แสดงหลักฐานว่า แอเรีย 51 นั้นมีอยู่จริง นอกจากนี้ รัฐบาลยังได้รื้อถอนทำลายคอมพิวเตอร์ของทนายความโดยพลการ และจัดประเภทของหลักฐานที่มีทั้งหมด อีกทั้งคนงานที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับแผ่นโลหะหลายคน เสียชีวิตจากการสัมผัสกับสารเคมีอันตราย ที่ทำให้ร่างกายเกิดความเสียหายจนไม่สามารถรักษาได้ ตามคำให้การจากครอบครัวของผู้เสียชีวิต ว่ากันว่า คนงานที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับแผ่นโลหะ ภายในสถานที่ลับสุดยอดในทะเลทรายเนวาดาแห่งนี้ ได้สัมผัสกับควันพิษที่ทำให้สำลัก เนื่องจากของเสียที่มีความอันตรายสูง ถูกเผาไหม้ในร่องลึกขนาดใหญ่ภายในสถานที่แห่งนี้ ภายในพื้นที่ดังกล่าวจะมีทหารพร้อมอาวุธ เอ็ม สิบหก ยืนเฝ้าขณะที่รถบรรทุกขนเรซิน สี และสารทำละลาย ซึ่งเป็นวัสดุที่ใช้ในการทำเครื่องบินพรางตัว และเครื่องบินปริศนาประเภทอื่นๆ ถูกนำมาราดด้วยน้ำมันเจ็ตและจุดไฟเผาเพื่อทำลาย ริชาร์ด ลีบี้ จากสำนักข่าววอชิงตันโพสต์ ได้ทำการรวบรวมข้อมูลปัญหาสุขภาพประหลาด ที่คนงานต้องทนทุกข์ทรมาน ในระหว่างและหลังจากการทำงานในสถานที่ลับแห่งนั้น จากการค้นพบของลีบี้ ผู้ที่ทำงานใน แอเรีย 51 ตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ จะมีปัญหาทางเดินหายใจเรื้อรัง และกลายเป็นมะเร็งจากการสูดดมสารเคมี ในขณะที่หลายคนมีอาการผิดปกติทางผิวหนัง โดยพวกเขาเรียกกันว่าเกล็ดปลา เกิดขึ้นที่มือ เท้า และแขนของพวกเขา ณ ปัจจุบัน รัฐบาลแสดงท่าทีไม่รับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นใน แอเรีย 51 ที่ส่งผลให้คนงานสัมผัสกับสารเคมีที่ทำให้ถึงแก่ชีวิตได้ โดยเลือกที่จะนิ่งเฉยอย่างไม่มีความรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น ปริศนาการทดลองลับในมนุษย์ แอนนี่ เจคอบเซน นักเขียนจาก Los Angeles Times เตรียมเปิดโปงกิจกรรมลับของรัฐบาลใน แอเรีย 51 เพื่อค้นพบความจริงอันสูงสุด แอนนี่ ได้สัมภาษณ์อดีตนักบิน สายลับ และแม้กระทั่งวิศวกรหลายสิบคน ที่เข้าถึงสถานที่ลับสุดยอดได้โดยตรง สิ่งที่เธอพบน่าอัศจรรย์ ตั้งแต่เครื่องบินสอดแนม ยู ทู ไปจนถึงอาวุธลับสุดยอด หนึ่งในแหล่งข้อมูลที่แอนนี่ได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับหนังสือของเธอในปี สองพันสิบเอ็ด กล่าวถึงการตกของ ยู เอฟ โอ ที่มีชื่อเสียงในรอสเวลล์ว่าที่จริงแล้วมันเป็นเครื่องบินของโซเวียต และมีการทดลองผ่าตัดดัดแปลงพันธุกรรมคนปกติให้กลายเป็นเอเลี่ยน จากเรื่องราวนี้ แหล่งข่าวอธิบายว่า หลังสงครามในยุโรปสิ้นสุดลง สตาลินได้ทำการจ้างดอกเตอร์โจเซฟเมงเกเล่ของนาซี เพื่อสร้างสิ่งที่ทำให้เหมือนมนุษย์ต่างดาว โดยการทดลองกับร่างกายของมนุษย์ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ถูกส่งไปยังสหรัฐอเมริกา ด้วยอากาศยานที่มีลักษณะแปลกๆ เพื่อสร้างความตื่นตระหนกให้แก่ผู้คน แต่เป็นที่น่าเสียดายสำหรับพวกเขา เพราะประธานาธิบดีแฮร์รี่ เอส ทรูแมน ตัดสินใจไม่เปิดเผยและไม่สนใจในความพยายามของการโฆษณาชวนเชื่อที่ดูชั่วร้ายของสตาลิน แหล่งข่าวยังชี้ให้เห็นว่า แอเรีย 51 ยังคงถูกปิดบัง เนื่องจากสหรัฐก็มีส่วนร่วมในโครงการที่คล้ายคลึงกัน ซึ่งได้มีการใช้มนุษย์ในการทดลองทางพันธุกรรม อย่างไรก็ตามในบางแหล่งข่าว เชื่อว่าเหตุการณ์ที่รอสเวลล์และเรื่องราวเกี่ยวกับ ยู เอฟ โอ นั้นแท้จริงแล้ว เป็นการปกปิดสำหรับปฏิบัติการลับสุดยอดที่มีชื่อว่าโครงการโมโก ซึ่งมีจุดประสงค์หลักคือการตรวจจับคลื่นเสียงที่เกิดจากการทดสอบระเบิดปรมาณูของโซเวียตในระยะไกล